สวัสดีครับ
พี่นัท อัปเดตรายการล่าสุดหน่อยพี่เห็นกระดานมัน
นี่แหละเพิ่งอัปเดตเลยเนี่ยเมื่อคืนเที่ยงคืนเสร็จ
หลวมๆอยู่เห็นหลวมๆอยู่
นี่ออกมาแล้วนี่กระดานออกแล้ว
ไม่ใครมีคนถอนป่ะวันนี้ตอนเช้าเนี่ย
อ๋ออันนี้เหรอ เมื่อเช้าน้องมันมาธงชัยคู่แรก
ธงชัยคู่แรก
ธงชัยที่จะต่อยกับหลักหินแต่ว่าธงชัยเมื่อคืนป่วย
ครับ
เที่ยงคืนฝ่า
ครับ ชื่ออะไรนะที่ถอนนะ
ธงชัยนุ้ยสิมุมเมือง
ธงชัยนุ้ยศรีมุมเมืองถอนไป
ก็ตอนนี้ก็เลยกำลังปรับคู่เอาเพชรมนตรีกับเจ้าคมเดชสอรักชาติ
ครับ
เหนือเจอใต้
ครับ
ที่อยู่คู่6ขึ้นมาเป็นคู่1 นะครับแล้วก็ปรับเอาคู่ที่
ครับ
ลงมาอยู่เป็นคู่6กำลังหามวยเสริมต่อยกับหลักหิน
แต่ว่าอ๋อหลักหินยังอยู่นะ
หลักหินยังอยู่หลักหินยังอยู่
ไม่ตกงานนะ
ไม่ตกงานไม่ตกงานมาจากรู้สึกจะมาจากต่างจังหวัดมาจากสารคามนะ
อ่า
ก็พอดีมันมีมวยแทนอยู่น้องกฐินเนี่ยกำลังติดต่อน้องกฐินอยู่ศิษย์ป
ครับ
จวเวทเดียวกันแล้ว12 3
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวค่อยดูล่าสุดอีกทีว่าเป็นใครที่จะมาเข้าเวรแทนก็
ใช่ใช่ ใช่ ครับตอนนี้ที่หาไว้2คน
ครับก็มีการปรับเปลี่ยนแค่คู่เนี้ย
คู่เดียวแล้วก็เอาเจ้าคู่6เพชรมนตรีซึ่งเคยถ่ายทอดข้างบนมาแล้ว
คู่เดียว ครับ
แต่อยู่ข้างล่างวันนี้ก็รู้สึกก็ต่อยเป็นคู่ค้ำข้างล่างเอาขึ้นมาเป็นเอามาเป็นคู่หนึ่ง
อ๋อจากคู่ค้ำข้างล่างก็เอาเป็นคู่หนึ่งแทนที่มีการปรับเปลี่ยน
ใช่ ใช่ ใช่คู่นี้ก็จะ อีกบทบาทหนึ่งก็เป็นมวยเหนือกับมวยใต้
พี่นัทมีตัวไหนน่าเข้าบ้างไหมเข้าแล้วค่อยแต่งตัวเอาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชอบแต่งตัวง่ายๆเลยนะพี่ว่ายอดกล้าแต่งตัวง่ายที่สุด
เข้ายอดกล้าก่อน
ยอดกล้านี่แต่งตัวง่ายที่สุดนะเขายอดกล้า3ยกฝีมือไปแน่
อืม
เอาอาจจะยาวไปเลยก็ได้เนาะแล้วก็ออกตัว
แต่บุญพาก็เก๋านะ
ฮะเก๋าเก๋าก็ดูอยู่ที่ในถ้าบุญพายัดไส้ได้อันตราย
บุญพาก็เก๋า แล้วมาจากซุ้มคน แล้วมาจากซุ้มคนเล่นด้วยบุญพา
ใช่ เพราะพอยัดเนี่ยลูกยัดไส้เนี่ยพอขึ้นคอยัดไส้เนี่ยเสียงเฮดังนะ
อ่า
ถ้ายอดกล้าโดนยัดปุ๊บปุ๊บก็ไปแดกอะราคาอาจจะพลิกไปพลิกมาได้
แล้วก็ฟอร์มหลังยอดกล้าก็เพิ่งแพ้มาด้วย
แล้วก็ดูกมวยเนี่ยเนาะไม่ต้องพูดถึงนะบัลลังก์เงินปอพีรพัฒน์หรือว่าเจ้าบุญพาใช่ไหมกระดูกมวยนี่แข็งโป๊กก็บอกว่าเรายอดกล้านี่ครั้งก่อนเนี่ยโชว์สวยนะแต่มาพลาดขา
อ่าอ่า ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เจ้าแก่นวนพลาดแก่นวนได้อาชีพไป500,000นะ
อ่าก็มาพลาดแค่ช็อตเตะ
ก็เพราะว่าถ้าแบบว่าเล่นแบบแต่งตัวผมชอบเนี่ยชอบยอดกล้าเล่นแล้วก็แต่งตัวออกตัว
ถ้า step สามที่แบบอยากลุ้นๆเลย step สามเลย
แต่สามให้คู่รองมัน step สามเหรอ ให้คู่รองมันก็เป็นเจ้าเฉียบขาดกับเจ้าเพชรนิรันดร์คู่นี้นะสองคู่นี้แปลกนะ
อ่า
ไอ้คู่ไอ้คู่เอกเนี่ยฮะเกมพลิกได้500,000ยอดกล้าแพ้เจ้าแก่นอุบลแพ้น็อกใช่ไหมผู้ชนเตะขาก็ได้500,000 ไอ้คู่รองนี่ก็500,000นะคู่นี่คือว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
rematch เลยนะคู่เดิมเลยเพชรนิ
500,000ที่รังสิตแต่มา rematch ที่ราชดำเนิน
ที่รังสิต เนี่ยทำให้เฉียบขาดแจ้งเกิด คนกลับมาที่ว่าฮือฮาเลยคือเฉียบขาดเนี่ยได้500,000เจ้าแรกเลยนะที่เปิดโควิดมาเจ้าแรกเลยด้วย
ครับใช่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 
นะแล้วก็คู่นี้ก็กลับมา return กันใหม่ จะเป็นหนังม้วนเดิมไหมคู่นี้มันสนุกสนุกอ่ะ
แต่พี่อย่าลืมนะว่าฟอร์มหลังยอดฟอร์มหลังเพชรนิรันดร์สวยนะ
กระดูกพอกัน สวยชนะฉายแสงที่เชียงใหม่
วันนั้นขึ้นมาใครก็มองว่าสภาพร่างกายสู้ไม่ได้
ใช่เป็นรองทุกกระบวนท่า <laughs> ก็แต่ต่อยไปต่อยมาพลิกเกมเฉยเลย
ก็ถือว่า ทำฟอร์มมาใหม่แล้วมาขอแก้มือเฉียบขาด
ใช่ เฉียบขาดก็ไฟที่แล้วก็ไปสะดุดแพ้เจ้าดอนคิง
อืม
ใช่ไหมแพ้เจ้าดอนคิงก็ ถือว่าเป็นคู่ที่ถูกคู่อายุอารามก็น่าจะใกล้เคียงกัน
อืม อืม
นะเป็นคู่ที่ถูกคู่เลยวันนี้มาเจอกันอีกทีหนึ่ง
ถ้าสมมุติว่า ฟ้าไม่ผ่าหรือว่าไม่พลาดจริงๆอ่ะก็คงจะกินเพชรนิรันดร์ยากชั่วโมงนี้
ก็ต้นๆอีกแล้วล่ะถ้าแต่งตัวต้องแต่งตัวต้นๆก็คือเข้าเพชรนิรันดร์ใช่ไหมก็ดูเพราะว่าเจ้าเฉียบขาดเนี่ยผู้ง่ายห้ายกเขาสู้ถวายฎีกาเนาะเขาเป็นมวยที่
อ่าอ่า อ่า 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 รออัดฉีด
รอฉีดป่ะไม่รอเมื่อเห็นน้องเขาบวกบู๊ไงยกแรกๆคืออัดฉีดที่มาทีหลังนะเขาชอบสไตล์ของเฉียบขาดเขาจะอัดฉีดมาทีหลังลูกซีมวยเขาชอบสไตล์เนี้ยสไตล์ที่ว่ามันสู้อ่ะ
เออ เออ อ่า
มันจะมีความสู้มันจะมีการมานั่นที่เอาชนะนะ
อ่า
มุมนะซีมวยก็จะชอบตรงเนี้ยเฮ้ยเขาเห็นเนี่ยเขาให้กำลังใจให้เอาไป500,000อย่างเงี้ยนะ
อ่า
วันนี้ไม่แน่เฉียบขาดได้สักล้านกันแหละ
<laughs> ขอบคุณ